สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลวันนี้ค่ะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะทำได้ง่ายๆเลยค่ะ นั่นก็คือสลัดโรลปูอัด แล้วก็น้ำสลัดวาซาบิค่ะ ส่วนผสมไม่เยอะนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เราจะแยกออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนของสลัดโรลแล้วก็ส่วนของน้ำสลัดค่ะ ส่วนของน้ำสลัดนะคะ ก็จะมีไข่แดงสามฟอง ใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ น้ำส้มสายชู มายองเนส น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ผงมัสตาร์ด ผงวาซาบิ เกลือ แล้วก็น้ำมันสลัดค่ะ ต่อมาส่วนของสลัดโรลค่ะ ก็จะมีผักนะคะ เลือกใช้ตามชอบได้เลย วันนี้เรามีเป็น green oak แตงกวา มะเขือเทศ แครอท แล้วก็ปูอัดค่ะ แล้วก็แผ่นแป้งค่ะ แผ่นแป้งก็จะเป็นแป้งลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นแป้งแห้งที่เอาไว้ห่อแหนมเนืองค่ะ หาซื้อได้ตามห้างทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะสำหรับคนที่ดู YouTube ผ่านมือถือ ให้กดปุ่มสามเหลี่ยมใต้คลิปขวามือค่ะ ก็จะมีรายละเอียดและส่วนผสมอยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำสลัดวาซาบิกันก่อนค่ะ เริ่มจากการเตรียมเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็ไข่ค่ะ ตอกไข่นะคะ แล้วก็เอาเฉพาะไข่แดงค่ะสามฟอง ถ้าเป็นไข่เบอร์ใหญ่ก็จะใช้แค่สองฟองก็ได้นะคะ อันนี้เราได้เป็นไข่เบอร์เล็กมาค่ะ ใช้ทั้งหมดสามฟองค่ะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ปิดฝาแล้วก็ปั่นไข่กับน้ำตาลทรายให้เข้ากันก่อนค่ะ ต่อมาค่ะ ใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ ผงมัสตาร์ดค่ะ ถ้าไม่มีผงมัสตาร์ดนะคะ ใช้เป็นแบบครีมแบบเป็นน้ำๆก็ได้นะคะ ตามด้วยผงวาซาบิค่ะ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามห้างทั่วไปนะคะ จะเป็นกระปุกบางทีก็เป็นถุงก็มีค่ะ แล้วแต่ยี่ห้อ เลือกใช้ได้ตามชอบเลยค่ะ หรือจะใช้เป็นวาซาบิสดมาผสมก็ได้นะคะ ส่วนความเผ็ดหรือว่าความจัดจ้านของวาซาบิเนี่ยใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ใครที่ชอบให้ออกรสเยอะๆก็ใส่เยอะได้ค่ะ ค่อยๆใส่ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มั่นใจ จากนั้นก็ใส่มายองเนสตามลงไปเลยค่ะ มายองเนสสูตรนี้นะคะ ก็เป็นสูตรที่เราทำเองค่ะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ หรือจะใช้เป็นมายองเนสสำเร็จรูปก็ได้ค่ะ ที่มีขายตามห้างทั่วไป ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ปิดฝาแล้วก็ปั่นให้เข้ากันค่ะ เปิดฝาค่ะ แล้วก็ใช้พายนะคะ ปาดส่วนผสมที่กระเด็นขึ้นมาอยู่ตรงขอบโถแก้วนะคะ กวาดลงไปด้านล่างค่ะ คือดูส่วนผสมให้เข้ากันดีก่อนนะคะ แล้วค่อยหยอดน้ำมันสลัดลงไปค่ะ ปั่นอีกรอบค่ะ พอเราปั่นส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะหยอดน้ำมันสลัดค่ะ โดยการเปิดฝาบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กรวยค่ะ วางลงไปแบบนี้เพื่อไม่ให้น้ำมันสลัดกระเด็นนะคะ น้ำมันสลัดนะคะ เราจะใช้ที่ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ใครที่ชอบแบบข้นหน่อยนะคะ อาจจะใช้น้ำมันสลัดเยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครชอบออกเหลวๆนะคะ ก็ใช้น้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ใช้น้ำมันสลัดนะคะ จะเปลี่ยนเป็นน้ำมันมะกอกก็ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะหยอดกันเลยค่ะ เปิด speed ที่เบอร์สองนะคะ หยอดน้ำมันสลัดให้เป็นสายเล็กๆค่ะ หยอดแบบนี้นะคะ จนหมดเลย พอหยอดหมดแล้วนะคะ ก็ปิดเครื่องปั่นค่ะ แล้วก็ลองเช็คดูค่ะว่าน้ำสลัดเนี่ยเป็นครีมตามต้องการแล้วหรือยังค่ะ โดยการใช้พายนะคะ ลองปาดดูก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นครีมประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบให้ออกข้นกว่านี้นะคะ หยอดน้ำมันสลัดเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าน้ำมันสลัดนะคะ ถ้าเราเก็บค้างคืนเนี่ย มันก็จะข้นขึ้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าทำข้นจนเกินไปค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลองชิมรสดูนะคะ ใครที่ชอบให้มีกลิ่นของวาซาบิเยอะหน่อย ก็อาจจะใส่เพิ่มตอนนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะทำสลัดโรลกันนะคะ เริ่มจากการเตรียมแผ่นแป้ง ถาดใส่น้ำสำหรับแช่แผ่นแป้ง ผักนะคะ ล้างน้ำแล้วก็หั่นเป็นชิ้นให้ได้ขนาดตามต้องการเลยค่ะ แล้วก็เตรียมไว้ให้พร้อมก่อนเลยค่ะ แผ่นแป้งเราใช้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ตัดครึ่งเลยค่ะ นำแผ่นแป้งค่ะ แช่น้ำค่ะ แช่แค่พอท่วมนะคะ ไม่ต้องแช่นานนะคะ แค่สัก สองถึงสาม วิค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ จากนั้นก็เอาขึ้นมาค่ะ ให้เหลือปลายมานิดนึงนะคะ เอาไว้เวลาที่เราจับม้วนค่ะ จะได้ม้วนง่ายๆ จากนั้นก็วางผักลงไปเลยค่ะ ให้เหลือปลายผักโผล่ออกมาจากแผ่นแป้งนะคะ ใส่แตงกวาค่ะ แครอท มะเขือเทศ แล้วก็ปูอัดค่ะ ใครชอบผักอะไรก็หามาใส่ได้เลยนะคะ แตงกวาเราชอบค่ะ ขอใส่สองชิ้น จากนั้นก็หยิบแผ่นแป้งขึ้นมาค่ะ แล้วก็ม้วนเลย นี่ค่ะ ม้วนให้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็แบ่งออกเป็นสองชิ้นค่ะ ตัดครึ่งเลยค่ะ เราก็จะได้สลัดสองคำแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้จนเสร็จเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จัดใส่จานแบบนี้นะคะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำสลัดวาซาบิค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ แล้วก็จิ้มกินแบบนี้ได้เลยค่ะ อืม น้ำสลัดก็จะมีรสเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดวาซาบินิดหน่อยค่ะ เวลากินคู่กับผักแล้วก็ปูอัดเข้ากันดีค่ะ ใครที่ชอบกินสลัดนะคะ แล้วก็ชอบทานน้ำสลัดวาซาบิค่ะ ต้องลองสูตรนี้เลยค่ะ กินง่ายค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ แช่เย็นๆนะคะ ก็จะเพิ่มความอร่อยได้อีกค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ